3 เทคนิคลดฝ้าหน้าขาวใสอย่างปลอดภัย วันนี้ต้องมาทำความเข้าใจนะคะว่าหน้าขาวใสอย่างที่ว่าไม่ใช่หน้าขาวซีดหรือว่าขาวไวใสเร็วใน 3 วันถึง 7 วัน ข้อตรงนี้ต้องระวังมากๆค่ะ เนื่องจากว่ามีเคสหลายเคสของลูกค้าที่ถามเข้ามา เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เจอปัญหาละหน้าบางด้วยแสบผิวแสบแดงออกแดดแสบร้อน หรือว่าไปใช้เจอครีมที่มีสารสเตียรอยด์สารประหลอดนะคะ อยากลดฝ้าแต่อยากจะปลอดภัยด้วย อยากเห็นผลด้วยวันนี้เราจะให้เทคนิคกันเลย 3 ข้อเพื่อลดฝ้าหน้าขาวขาวใสอย่างปลอดภัยค่ะ ข้อแรกนะคะ เราให้ความสำคัญของเรื่องของแสงแดด เพราะว่าแสงแดดคือประเด็นหลักเลยเหมือนกันที่กระตุ้นให้ฝ้าที่มีอยู่ หรือผิวที่บางจากการใช้ครีมมีสาร มันมีฝ้าที่เข้มขึ้นแล้วก็หน้าคล้ำขึ้นได้ ดังนั้นต้องเลี่ยงจากแดดจัดๆนะคะ เราเห็นเมื่อไหร่ว่ารู้สึกว่าออกมาเนี่ยโอ้โหแดดจ้าละจัดละ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อน บางทีแล้วเรากำหนดไป 10 โมง แต่บางครั้ง 9 โมง หรือว่า 8 โมงกว่าๆก็เริ่มจะร้อน เราก็แสบผิว อันนี้ควรเลี่ยงเลยค่ะ จนไปถึงประมาณ 4-5 โมงเย็นก็ยังควรจะต้องเลี่ยงอยู่นะคะ และถ้ายังไงแล้วสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือครีมกันแดดคุณต้องทาก่อนออกแดด ตอนออกแดดเลย 2 ข้อนิ้วนะคะ ตอนเช้า ถ้าชนิดครีมบีบเท่านี้ค่ะ โดยแบ่งทาทีละครึ่ง ให้ผิวของเราเนี่ยมีเกราะคุ้มกัน 2 ชั้น ถ้าเป็นแบบน้ำเราก็บีบเหรียญ10 2 วงนะคะ ข้อที่ 2 เคล็ดลับที่ 2 คือน้ำดื่มห้ามขาดเลย หลายเคสทำงานกลางแจ้ง ทำงานตากแดด หรือว่าทำอยู่ในสวนผลไม้ ก็มีเคสของลูกค้ามาบอกด้วยว่า อันนี้ยอมรับเลยว่าดื่มน้ำน้อย เพราะว่าพอออกไปข้างนอกก็มักจะไม่ค่อยดื่มน้ำ เพราะกลัวเข้าห้องน้ำบ่อย อันนี้ต้องแบ่งเวลาดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพราะผิวที่ขาดความชุ่มชื้น ผิวแห้งนะคะ ฝ้าก็ชัดด้วย ข้อนี้ให้ย้ำๆเลยดื่มน้ำให้มากค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยดูแลใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยอย่างที่บอกขาวมันต้องขาวใสไม่ใช่ขาวซีดนะคะ ครีมมีสารตัดทิ้ง ดังนั้นแล้วเราก็มาดูแลในเรื่องของอาหารด้วย หาอาหารที่มีกลุ่มวิตามินซีเข้ามาช่วย เช่นมะรุมนะคะ ตัวนี้ก็คือ มีวิตามินซีสูงเข้ามาช่วยได้ แต่หญิงตั้งครรภ์ห้ามกินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของขมิ้นชัน อันนี้ก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยเรื่องผิวได้ อาจจะหาผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เพิ่มเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ส้มนะคะ หรือในกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลาย ปลาทะเลก็ดี หรือว่ามะเขือเทศก็ช่วยได้ค่ะ อย่าง นอกเหนือจากการดูแลจากภายในแล้ว เกดขอย้ำนะคะว่าหลายๆเคสที่เราดูแลลูกค้าบอกเลยว่ารีวิวมาฝ้าจางลง ก็เกิดจากการที่เราจะต้องดูแลด้วยการบำรุงผิวลดฝ้าอย่างปลอดภัย ด้วยสารลดฝ้าที่เป็นสารสกัดธรรมชาติ วันนี้เรามีแนะนำนะคะ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นอันนี้เลย แนะนำเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี 10 สารสกัดพรีเมียมที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ด้วยสาร licorice นะคะ ก็คือสารชะเอมเทศ Glycyrrhiza ด้วย tranexamic acid รวมไปถึง alpha arbutin ทุกอย่างจะเป็นในรูปแบบของการที่ค่อยๆทำให้ฝ้าของเราเนี่ยจางลงอย่างปลอดภัย ทำให้ผิวเราแข็งแรงด้วย allantoin แล้วก็ยังเติมน้ำให้ผิวด้วย saccharin isomerate นะคะไฮยาลูรอนด้วย แล้วก็ทำให้ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ อยากแนะนำเลยสำหรับคนที่เป็นฝ้าพลาดไม่ได้เลย ตัวนี้คือตัวเด็ดที่ไปลดฝ้าเป็นประการด่านแรก รวมไปถึงขั้นตอนที่ 2 อย่างที่บอกว่าแดดเนี่ยแรงมากๆ ลืมไม่ได้เลยต้องทาครีมกันแดดด้วย บีบีกันแดดKETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย ตัวสุดท้ายขั้นตอนการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ปราศจากสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดี ไม่แห้งตึงด้วยสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ กับเซตนี้ชุดนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไร